ทุกคนวันนี้นะแม่จะพาชมเมืองแมนเชสเตอร์ช่วงเย็นแล้วก็ชมคอนเสิร์ตนะคะ วันนี้อเล็กขึ้นคอนเสิร์ตค่ะทุกคนก่อนที่จะนั่งรถไฟนะพวกเราก็ดื่มคนละแก้วก่อนนะคะ นั่งรถไฟมาลงที่สถานีรถไฟพิคคาดิลลี่นะคะทุกคนก่อนที่กว่าจะถึงที่จัดคอนเสิร์ตนะอีกตั้ง 3 สถานีเลยเพราะว่าเขาปิดทำการนะคะทุกคนก็ต้องเดินไปเดินไปชมวิวไปค่ะทุกคนมาตามลินมาคนช่วงนี้ช่วงเย็นวันพุธนะคนไม่ค่อยเยอะแปลกใจมากเลย ปกติคนจะเยอะมากนะช่วงเลิกงานนะคะทุกคนแต่ถ้าเกิดศุกร์กับเสาร์เนี่ยเยอะแน่นอนเยอะเยอะจนแน่นถือแบบโทรศัพท์แบบนี้ไม่ได้ค่ะทุกคนต้องระวังประมาณเนี้ยนะคะก็ตึกอาคารบ้านเรือนของเขานี่คือเก่านะแต่ว่าสวยนี่เห็นไหมตรงเนี้ยแถวเนี้ยคือไชน่าทาวน์ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะทุกคนอยากจะบอกว่ากลิ่นอายบรรยากาศเหมือนเยาวราชบ้านเราค่ะเดินมาอีกนิดก็จะเป็นเซนต์ปีเตอร์สแควร์นะคะทุกคนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมินิมาร์เก็ตเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คของเมืองแมนเชสเตอร์อีกที่หนึ่งนะคะตรงหน้าห้องสมุดเนาะก็Big Giant Santa อยู่ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะทุกปีนะคะเผื่อใครอยากจะมาถ่ายรูปกับ Giant Santa นะคะตรงนี้สีน้ำตาลนี้ค่ะตึกนี้ก็คือโรงแรม The Midland นะคะทุกคนตรงนี้เลยเคยมางานแต่งครั้งหนึ่งนะคะกับสามีเนาะตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษใหม่ๆนะคะทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้คนที่นี่นะเวลาทำงานก็ทำงานแบบจริงจังนะแต่ว่าเวลาเลิกงานเนาะเขาก็ดื่มแบบจริงจังเช่นกันนะคะทุกคนดื่มได้ทุกวันนะคะเขาก็จะไปดื่มกันที่ผับที่บาร์กันประมาณนี้นะคะนะคะก็บรรยากาศก็จะครึกครื้นนะ ก็คล้ายๆกรุงเทพเลยก็ว่าได้นะนะคะคือไม่น่าเบื่อประมาณเนี้ยนะคะก็ลินชอบนะสวยงามเดี๋ยววันไหนไปเดินที่ไชน่าทาวน์นะจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะทุกคนนี่ก็มาถึงแล้วค่ะทุกคนมาถึงก็มารับ ticket เนาะก็จะเป็น guest list ของน้องประมาณเนี้ยนะคะก็มาเจอกับเพื่อนสามีนะคะทุกคนก็เข้าไปข้างในนะเข้ามาก่อนนัดกัน6โมงเย็นนะแต่พวกลินมาช้านะคะเพราะว่าต้องเดินนะคะทุกคนนะคะรถไม่รู้ว่ารถไฟเขาปิดซ่อมประมาณนี้บรรยากาศด้านในก็จะประมาณนี้ นะคะก็เริ่มครึกครื้นแล้วนะเริ่มมีคนเยอะแล้วพอเข้ามาด้านในก็จะมาสั่งดื่มก่อนคนคนละกระป๋องประมาณนี้ส่วนลินนะกระป๋องหนึ่งคือได้ทั้งคืนค่ะทุกคนคือไม่ได้เน้นดื่มเน้นสนุกประมาณนี้นะคะดื่มนิดหน่อยนะคะนานแล้วที่ไม่ค่อยดื่มแบบนี้นะคะทุกคนนะคะก็มาถึงบรรยากาศคนก็นั่งรออเล็กเล่นคอนเสิร์ตเนาะก็ลินก็มาเจอกับพ่อแม่ของน้องประมาณนี้นะคะก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นจริงๆเลยนะคะใกล้แล้วค่ะทุกคนใกล้แล้วอเล็กเริ่มขึ้นเริ่มจะมาแล้วนะคะมาชมกันพร้อมกันเลย
Two. Manchester, how we feeling? You ready for a great night? My name's Alex Spencer and this is a song called Love and Let Go. Enjoy!
วงของ Alex Spencer นะคะ ก็เป็นวงแรกที่ร้องเพลงเปิดคอนเสิร์ตให้ The Black Keys ค่ะทุกคน The Black Keys ก็เป็นวงใหญ่นะเออนะคะ ก็ทัวร์ทั่วอังกฤษเนาะแล้วก็ Alex ก็ไปทัวร์ตามเขาด้วยประมาณเนี้ยแล้วก็เหมือน Alex ได้ทำตามฝันของเขานะ เขาชอบวงนี้แล้วก็ณตอนนี้เขาได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วย คือเป็นฝันน้องฝันเป็นจริงประมาณเนี้ยเออเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลย แล้วก็ลินก็ยินดีกับน้องมาก เหมือนน้องประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งประมาณเนี้ยเออนะคะ ก็ดีใจภูมิใจในตอนนี้คือลินได้เป็นแม่คนแล้วลินยิ่งภูมิใจกับพ่อกับแม่ของเข้าใจความดีใจของพ่อของแม่น้องมาก ๆ เลยนะคะทุกคนบรรยากาศที่คอนเสิร์ตก็จะประมาณนี้ คนที่มางานก็จะเป็นวัยทำงานซะมากกว่านะคะ วัยทำงานก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนเออนะคะแต่ถ้าเกิดเป็น ดนตรีที่แบบวัยรุ่นนะก็จะแบบคนที่มาก็จะจี๊ดกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวประมาณเนี้ยเออนะคะก็จะแตกต่างกันไปเนาะ ที่แมนเชสเตอร์นะคะก็เป็น เมืองแห่งเทศกาลดนตรีค่ะทุกคนไม่ว่าเทศกาลดนตรีใหญ่ๆเขามักจะมาจัดที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะเด็กวัยรุ่นหลายๆคนนะที่อยู่ในอังกฤษเนาะมักจะย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์เพราะว่าชอบดนตรีชอบไปคอนเสิร์ตประมาณเนี้ยเออหลายคนเลยที่แบบว่าย้ายมาอยู่ที่แมนเชสเตอร์เพราะว่าดนตรี
คนตอนนี้นะคะก็กำลังจะกลับบ้านค่ะทุกคน ยังไม่ได้เจอ The Black Keys เลย แต่ว่ากลับบ้านเป็นห่วงวิลเลียม
£9.94.
ทุกคนกำลังรอแท็กซี่อยู่ค่ะทุกคน
สองทุ่มครึ่งก็ต้องรีบกลับแล้วค่ะทุกคนนั่งแท็กซี่กลับนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ยังสว่างอยู่เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะคะจะมืดอีกทีก็ประมาณ4ทุ่มนะคะ บรรยากาศก็จะค่อยๆมืดไปเรื่อยๆ จนถึง autumn นะคะ แล้วก็ winter จะมืดเร็วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยๆแตกต่างจากที่ไทยเราเนาะที่ไทยเราก็4ทุ่มก็จะมืดแล้วประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปของลินนะคะ ชอบเที่ยวบรรยากาศต่างประเทศนะคะ base อยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะ ส่วนมากก็เที่ยวใน UK เนาะประมาณนี้ ลินไปเที่ยวที่ไหนลินก็จะเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลินด้วยนะคะ จะได้เหมือนแบบว่าเหมือนสิงตัวมาเที่ยวกับลินประมาณเนี้ยเออนะคะบ๊ายบายนะคะ